ครับนี่ก็ติดตั้ง P-SAVE นะครับ อันนี้เป็นรุ่น Toyota ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ
มีอินเตอร์
เครื่อง 3,000 อินเตอร์ common rail นะครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวที่หนึ่งค่ะ
ตัวที่ 1 ก็ ต่อไปว่า วีโก้ นะครับ เป็นตัวของ
ค่ะ
วีโก้ เลย
VGO ค่ะจ้ะ
ใส่ตรงคอ
ลิ้นเร่งปีกผีเสื้อ
ลิ้นเร่งท่อไอดีตัวแรกเลยนะครับ
ค่ะ
เอาด้านแหลมด้านแฉกเสียบเข้าไปนะครับ
เอาด้านแหลมบีบเข้าไปนะคะ
นี่นะฮะ
เนี่ยค่ะ ของเราจะมีขอบมีบ่านะคะ เราดันใส่เข้าไปได้เลย พอใส่ปุ๊บก็จะดันกึบพอดีอะค่ะ
เรียบร้อยครับ
เนี่ยค่ะ เท่านี้นะคะ เห็นไหมคะ
ตัวแรกนะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะฮะ
เนี่ยค่ะ อยู่ขวามือ
แล้วก็ประกอบพวกท่อยาง
ค่ะ แล้วก็ดันท่อเข้าไปเหมือนเดิม
ไม่เดียวเดียวไม่เป็นไร
จ้ะ
นะครับ แล้วก็เอาแคมรัดตัวนี้ใส่เหมือนเดิมนะครับประกอบเหมือนเดิม
ค่ะ
ประกอบ
เราถอดอะไรยังไงใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ
ใส่มาประกอบเหมือนเดิม
จ้ะเราไม่ได้ดัดแปลงนะคะ เราก็แค่ถอดทอยางออกเท่านั้นเอง
ท่อยางใส่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เสียบเหมือนเดิมนะฮะแล้วเดี๋ยวก็เอาแคมรัดประกอบเหมือนเดิมนะฮะทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวที่2นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้สำหรับ ค่ะ ต่อไปตัวที่สองจ้ะ
ก็จะผ่านอินเตอร์คูลเลอร์ข้ามฝั่งมานะครับ มาทางฝั่งซ้ายมือนี้นะฮะ
ตัวนี้จะดัน ตัวนี้จะเข้านี่ปุ้ยมานี่ปุ้ยมาทางนี้
ตัวที่2 นะครับ
ค่ะ
ก็จะเสียบไปตรงนี้
ค่ะ อันนี้ก็คือขาอินเตอร์นะคะ รหัสจะเป็นตัว GO อะค่ะ ตัว G กับตัว O นะคะ
นี่นะครับ
ใส่เอาด้านปลายแหลมเข้าไปตรงปากท่อคอขานี่เหมือนกันนะคะ ขาอินเตอร์
บีบเสียบเข้าไป
จ้ะ เนี่ยค่ะ ดันเข้าไป อุปกรณ์มีขอบค่ะ เขาจะอยู่แค่ตรงปากท่ออย่างเดียวนะคะแล้วก็ยัดตรงคอยางเหมือนเดิม
นี่นะ
สวมเข้าที่เดิม
แล้วก็สวมเข้าไปตรงคอยาง
ค่ะ
ไม่
พอ
ต้องขยับไม่ต้องขยับนะฮะ
เปิด location นี่พาผมไปวนเป็นเกือบ10
อาชีตัวนี้
กิโลแล้วเนี่ย
ก็ตัวที่3นะครับ ก็จะอยู่ทางด้านล่างตัวนี้นะฮะ
นี่
จ้ะ
ถ่ายข้างล่าง
ต่อไปตัวที่สามนะคะเป็นคอหอยโข่งนะคะ
อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็คลายท่อยางออกมานะครับ ก็จะ
ก็คือถอดคอยาง
เห็นรู
หายากนะ
คอตัวเนี้ยพี่ เนี่ยค่ะ ที่ถอดออกมาจากกองอะค่ะ
Area มันจะไม่ค่อยตรงอ่ะเวลาผมเปิดไอ้นี่มา
นะคะ ตรงนี้เป็นตัวล่างแต่ว่าเราไม่ได้ใส่คอยางนะ เราไปใส่ตรงคอข้างล่างนะคะ
ไป ถนนตรงเนี้ย
เรียกว่าคอหอยโข่งอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ
ก็ออกไปทะลุวัดดอนไป
จะเป็นรหัส TX
TX นะครับ
จ้ะ
ก็บีบแล้วก็
ก่อนไป
จ้ะ
เสียบเข้าไปเหมือนกัน
2-3 กิโลอยู่นะ
ไม่มันตรงถนนตรงเนี้ยผมว่า
ด้านปลายแหลมบีบเข้าเหมือนกันนะคะ
มาวิ่งมาตรงเส้นตรงนั้นนะไอ GPS มันก็
มันจะกึบพอดีอะค่ะเพราะมีขอบอยู่นะคะ
ให้ผมไปกลับรถตรงคลองทวีพัฒนาผมก็เข้ามาเรื่อยๆเลย
จ้ะ
โอ้โห
เข้าตรงคลอง จับ GPS มาวนอยู่นู่นน่ะเสร็จแล้วก็ไป
เรียบร้อยครับ
จ้ะตามนี้นะคะตัวที่สามต่อไปตัวที่สี่ค่ะ
ออกสาย 5อีก
ก็ตัวนี้ก็ประกอบเหมือนเดิมนะฮะ
ตัวที่สามนี่เอาท่อลงไปนะคะ
ทางนะ
ทางผม
เสร็จก็ประกอบเหมือนเดิม
วนแล้ว
นะคะ
แล้วตัวที่4ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ
เราไม่ได้ตั้งวันไรหญิงเหรอ
ตัวนี้
ค่ะ
ไม่ผมตั้งตั้งแต่นู่นตรง
นี่ตัวที่สี่เป็นตัวนี้จะเป็นตัวรหัส XX นะคะ
สาย
ก็ใส่เหมือนกัน
ตัวจะใหญ่
4 มาเรื่อยแล้วก็ให้
ฮะบีบเอาด้านแหลมเสียบเข้าไป
ค่ะเอาด้านปลายแหลมบีบเข้าไปเหมือนกัน
ผมเลี้ยวเข้าสาย 4เสร็จแล้วยูเทิร์นกลับมาแล้วก็ออก
แล้วก็ดันเข้าไปให้ถึงตรงขอบเนี่ยค่ะ
จะล็อกแน่นฮะ
นะคะ มันจะเป็นบ่าของเขาอยู่แล้วแล้วอุปกรณ์ก็มีขอบนะคะ
ไอ้คนลบอีก เข้าไปอีก
ก็จะล็อกพอดี
เข้ามาตรง
แล้วก็
ค่ะ
สาย 5อีกเข้าตรง
เสียบติดมาที่หม้อกรองอากาศ
แล้วก็
สาย5 เสร็จ
เหมือนเดิม
เสียบกลับเข้าไปหม้อกรองเหมือนเดิม
แล้วก็ให้ยูเทิร์นกลับเข้าคลองทวี
เครื่องวีโก้เครื่อง 3,000 อินเตอร์กับ
GPS
ฟอร์จูนเนอร์ มีอินเตอร์ค่ะนะคะ
วนอยู่นั่นนะ
จะเป็นตัวเดียวกันนะคะ
นี่ครับเรียบร้อยครับแล้วก็ประกอบไขน็อตเหมือนเดิม
เพียงแต่ว่าค่ะทุกอย่างก็ประกอบกับเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ
เข้าวัด
เวลาจะดูจะสั่งอะค่ะ ต้องดูว่าตรงเนี้ยเป็นปลั๊กอยู่ข้างบนหรือว่าอยู่ตรงด้านข้างนะคะ จะมี2รุ่นแค่นั้นเองจ้ะวีโก้นะคะ ฟอร์จูเนอร์ ใส่ตามนี้เลยค่ะ ข้างหน้าเครื่อง4ตัว เรียบร้อยนะคะ